ใส่สิเธอก็
แมงวัวสาว สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีตอนสาวเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาทิตย์สว่างจ้าเด้อพี่น้องจ้าตื่นมาแล้วก็มานี้จ้า
ครับ
ฮุบตู้ฮุบยังลงมาเลยเด้อพี่น้อง
ตื่นมาก็สวยเลย
ตื่นมาก็สวยเลย
<laughs> ตอนนี้เวลา 10:30 เฮ้ย
กำลังสีเฮ็ดน้ำขับปูนพี่น้องจ้าควักเป็ดควักไก่ใส่บุญเดือนสามออกใหม่สามคำจ้าได้มาอย่าแบบสาวถิ่นผู้ไทย
ไว้ว่าเนาะ
นะ เฮ็ดปลาข้าวปุ้นเดือนสามพี่น้องเอ้ย
ใช่ไหม โอ้ยเนาะ
บุญเดือนสาม
สองคำแล้วก็สามคำ
มื้อนี้สองบ่
อืม มันหุ่งกระเด่น
เฮ็ดข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
แซ่บอยู่บ่เฮ้ย
ห้ามรีใบ
แซ่บอยู่
นะ ปล่อยไว้แล้วปล่อยไว้แบบนี้เลยเอาซะ
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดอยู่บุญอัน อยู่บ้านท่าพี่น้องบ้านใหญ่จ้ะเออ
ฉันบ่จืด
อะ
ฉันบ่มีหมู่ทั้งนั้น
ฉันก็มีอยู่
จะไปไหมล่ะ
บ่
เนี่ย
ไป
ไปนี่ใช่
ไปนาห้าน
อาหารกับบ่จืดเงินบ่หลาย
โอ้
มัน
ไป
บ่มีเงินล่ะมันบ่อยากไปใช้อีน้อยมึงเข้าใจบ่ เออ
<laughs> ซาบาทก็ไปก็เราอยู่เนาะ
มันไปแล้วมันอยากซื้อ
น่ะ
อ๋ออามี่
อืม
บล็อกเคอรี่นะ FC บอกว่าอาลี่ใบมันออกจาก 2-3 ใบล้างมันนะ
ใช่ไหม มันกำลังเป็นดอก
ว่าจะเอาน้ำแล้วเอาบ่ได้
เอา
หลายอันเลย น้ำใบตองนะเจ้าตัดเด้อ
บ่ได้
กระต่ายพี่น้อง
ได้
ใครจะไปนั่งได้กระต่ายนี้ฉันเคยนั่งแล้วนะ
กระต่ายไม่มีหู
สวัสดีจะเอาก้นปลาแดกเข้าไปเหม็นจังเลยนะ มันน่ากินไหมปลาแดก
ไปเมื่อประเดชอยู่เฮือนเขาพูดไปเจ้า
ผู้
ก็ใส่รสอีหยังกันแล้วล่ะกิน
บ่เขาบอกปลาแดกในปรุงใน
ประเด็น
คล้ายๆกลัว
ฉันว่าอยู่
อันนั้นมันเหม็นแห้งนะฮะ
เหม็นแห้งอะไรใด
ผสมกัน
เหม็นกับเหม็นแซ่บเด้อเหม็นนัว
ติดมือติดตีน เอาคือปลาแดกแม่อีจอดนะซ้ำมือจังได้ออกเทื่อนึง ล่างเลยเฮ้ย
ก็สิเว้ายังเมื่อกี้ข่อยก็จังลืมบ่
หักเหม็น ติดมือติดตีนกินกับมะขามน่ะได้เลือก หาเขานะเขาเจ้าใจแกงน้ำไม้น่ะก็แซ่บได้ หากแต่ว่าคือความหมายว่าคือเฮาก็กินเนาะเออเฮาก็จับเฮาก็หยังได้แกงน้ำมงน้ำไม้เด้เฮ้ยก็ต้องมีจับมันก็ต้องมีติดมือบ้าง
มันตวงโพด
แต่ว่ามันล้างนะมันบ่ออก
จ้ะ ก็อยากกันเหม็นปานกะหาตะตอกกินเด้อ
อหย่างเธอสิตำมาหุ้งกินข้าวเช้านี่
อ้าว
เขาบอกว่าให้ตำมะโถ
มันสิเป็นข้าวเที่ยงแล้วโอ้
อ้าว
มันเปอร์เซ็นต์เล่นไปตำมะฮุ่ง
ฉันบ่ได้อยากตำบักทั่ว
เมนความมักทั่วนะกับพ่อ
ฉันอยากตำบักหุ่ง
มักหุ่งโอเค
มักทั่วมันบ่ได้กิน
เอาสะตุ้ยเอาลงมามักทั่วก็เอาลงมาตำมั่วใส่กันนี่กระปุ้นกับมาเลยนี่
มาค่อยจะเป็นมือต่ำ
อืม สบายดีพี่น้อง
ไปซีกับพัทลุงมาพี่น้องเอ้ย จ้า
ถ้ากินซีมือชุเพิ่นดอกมื้อนี้ก็สิถ้ากิ
คอมเมนต์
น ค่อยเมื่อยมื้อนี้ก็เป็นเมื่อย
จะผัดปิดไปจังเหมือนกระกระโดเท
เออ เออนอนน้ำ คิดมาลงห้องผู้นั้นน้ำกับมันเมื่อยนะเออ
เพิ่นผู้บ่เมื่อยมื้อเช้าเดี๋ยวมาตื่น ลูกแม่ลูกแม่อยู่ของบ่ลูกจักเทื่อเด้อเพิ่น
เขาดำเมือง
พี่เองเดี๋ยวน้ำเออ เฮ้ย
บักหน่อยมันดำนาน
น้อยใช่
กับบ่ซุกเฮ้ยเขาดำนาแซง
อ้าว บ่สุก ซื้อน้อยนะไม่ใช่น้อยเนาะ
น้องมานั่น
ก็น้อย
หน่อย
เบิ่ง
เอ้า
ของหญิง
เอากินแกงขี้ดิ
นี่
ของหญิง
นี่ตุ๋ย
เอาข่อยบ่
เออมักถั่วอันนี้นะห้องเองเองลืมอีห่ำ
เฮ้ยปลามันเถ่าซื่อๆของเธอนั่น
มันบ่เป็นตะ
มันบ่เป็นตะกินให้มันกระต่องกระแต่งแล้วเองก็บ่อยากสนใจวุ่นวายนำมันเลย
เผ็ดปะ ห้อยอยู่นั่นน่ะนี่
เองว่าสิลกงัวกินอยู่ คันมันเมื่อมื้อแลงไปหาเก็บเอาเด้อ
กระป๋องอยู่ไหนสิ ทำเองนะ
มาเลยโลกทิ้ง
ผักกะพี่น้อง
เอาทุกอย่างดำ
งัว
ผักกาดซอม
นั่น
ก็คืออยากออกดอกเลยเฮ้ย
ตัวโบกใหม่
ตัวพวกไม้นั้น
แต่ฉันยังว่าโลกทีมโลดฉันยังว่า
ปิดแล้ว
จังว่าตายรอบนี้คือบ่ได้ สิบ่ได้ว่านใหม่บัดนี้นะ
เอาคูโฮบ่
อ๋อมันบ่ทันเหรอมันแก่เลย
สดเจือนโหมันลงมาแต่บานจังสิเฮ็ดใหม่
บ่มัน อันน่ะ
มันใบแก่พุ่นแหละ
บ่มันแมงเจาะนั่น แมงกินใบมันกระดกกระเดี้ย มันก็เลยอยากออกดอก
เอาตัวเดียวก็พอเอาพวกกูโต
AI
แต่จะไปหาเปิดเอง ได้ยินได้นะ
แล้วสิขึ้นวันใดล่ะบ้านเธอนะ
อ๋อนึกว่าจะขึ้นเฮือน
เอา
ว่าสิ้นเดือนพุ่นแหละ
ว่าสิ้นเดือนพุ่นแหล้วพังเบิ่งเงินเบิ่งคำซะก่อน
หากคือสิโป๊กันกับธาตุพนมนี่ดอกเพราะว่าธาตุพนมนี่เริ่มที่ 8คำ
26 ฮอด 3 ได้
เอาพอเนาะกินซ้ำนี้กินได้
หรือว่า เฮ้ยหอยกับบ่มีเงิน
อยากไปเลย
ก็สิบ่ได้ขึ้นน้ำซุเพิ่นพี่น้องเอ้ยปีนี้
เอามาทำไม
เอาก็มากินนะวะ
กินก็ได้เนาะหมูมันต่ำอยู่ไปเอามาต่ำซะก่อนให้มันต่ำซะก่อนจะเอาขึ้นมา
นี่ เอาไป เอาลงก้อนบ่เอาลงอีก ตามสกัดรถบ่นี่นะ
เอาในจักสองสามหมาก
ว่าเลยซองสามหมามันสิไปอิ่มบ่
ก็อิ่มแล้ว
นี่
เออ
นี่ อ๋อ ตากก่อน
หาหมวกของตัว
ให้บ่าวน้ำเป็นคนตำนะจ๊ะทุกคน
กับมือเหลิมเธอ
เออกับมือวันที่หนึ่ง
บ่
วันที่ 26
มือเปิดเขานี่
เออวันที่หนึ่งวันจันทร์เอากับมือที่วันที่หนึ่งมือเปิด
วันที่26นี่หยัง
กินต่ำแต่ตะเว้นเด้อแต่เช้าเด้อ
ต่ำแต่เสาพี่น้องเอ้ยให้บ่าวน้ำเป็นคนต่ำนะจ๊ะวันนี้นะจ๊ะแซ่บบ่แซ่บก็อยู่ที่เซฟเนาะ
เสียบเสียบตีปะผู้กิน
ตีปากมันผู้ต่ำน้ำต่ำบ่แซ่บ เห็นหน้าจังว่ามา
เอาปลาเดะอันนี้เออปลาเดะว่าฉันกะปิตัวนี้ มันบ่คือกะปิมันค่อยเคยกิน กะปิกาไก่
กะปิกาไก่บ่ให้เขาขี้ไก่เฮ็ดบ่
อืม
กำลังข้างน้ำพี่น้องจ้ากำลังสิต้มข้างน้ำคั่วไก่พี่น้อง
เป็นแต่เผ็ดอีละ
น้ำยาไก่ตีไก่ซนจ้ะ
แกตีไผ
หมดแต่ขัดเสือ
ไก่ตีบักนุน
โอ้ยจังมันมาจากลงไว้
ต่ำลงเบิดฮะ
ไก่ตีบักนุน
แบบแม่น
มันเบิดแล้ว อ้าว
มันบ่อยากเข้าน้ำ
มีดอันนี้บอกมันผลว่าน
บ่แม่นบ่อยากบ่แม่นมีดใดมากอกมันบ่อยากเข้าโคก
โอ้ยพี่น้องฝากเบิ่งฝากชมในเด้อช่องก็ได้ เมื่อยเด้
มาเบิ่งซ่องอาร์ตี้พี่จ้าอย่าไปเบิ่งกระยาซ่องคุณนี่นะ
บ่ช่องอาร์ตี้บ่เบิ่งก็ย่า
ซ่องเขาน่ะมันอรรถรสบ่ได้
บ่ มันบ่ได้มีหยังอยากเฮ็ด
บ่อย่าไปเบิ่งแต่อันแนวเฮ็ดนะพี่น้องมันเมื่อยพี่มาหาเบิ่งแต่แนวกินพี่
อีผมมันอยากเฮ็ดเนี่ยมันอุกอ่างทางใจนี่
พิสูจน์อีกบ่
ต้องพิสูจน์ก่อน
มีพิสูจน์อีกบ่
ปิ้งป่าใหม่ลงมาสู้ซุเพิ่นกิน
เพิ่นตี
ใหม่ลีลอได้เฮ้ย ใหม่ก็ใหม่ลีลอ เอา
ไปสิลงมาจังโมงวะเขากิน
แนว
บ่รู้
ก่อนนะนี่
นี่บอนใครเนี่ยนี่เขาให้ลูกช้อนให้นะ บอนมันง่ายๆแต่บอนไอ้จักเอาออกโอ้เล็บก็ตัดจนคุณ
เอาเพิ่งได้ฉันตัดเล็บ
ตัดก็จนฮอดนั่งเนาะสู้เล็บแล้วก็ได้หลุด หุยใส่ก็ใส่คือกัน
ปลากับปลาแน่นอง
หาคนเออ
ปลาแห้งจ้าปลาแห้ง
3 ตัว 20 บาท
โอ้ยไม่ว่าเด้อ ฉันจะเอาขึ้นมาเฮ็ดปลาแดกดู
เป็นเฮ็ดปลาเดะอันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
เฮ็ดปลาแดกไว้จำนะเพื่อนเนาะ
ไปเฮ็ดปลาปิ้ง
ปลาแดกปลาคอหุ่นจะแซ่บ
มันจะเอาปลาอะไรมาเฮ็ด
มันจ่วย
ปลาที่น้องกูกับมัน
มัน
ต้องยันเค็มเด้
ปั้นก่อนเด้อ หิวข้าวนะ
เข้มซั่วค่อยเบิ่ง ทั้งกะปิ
ทางกะปิทางปลาแดก น้ำป่าใส่บ่เฮ้ยน้ำมีอยู่ไหน
เกลือก็ไม่
ยังไง
ยังพอดีจางอยู่
ยังพอดีจาง
คนสาบบักหุ่ง
เอากับงามคือคนนั่นล่ะวะ เห็นมือเยอะอยู่
มันตอนใหญ่ มันบอกเข้าเนื้อเข้าหนังเลย
เอาเจาะตอนน้อยแล้วมัน
มันยิบยาก มันต้องตอนง่ายๆยิบเต็มไม้เต็มมือ มาแล้วยิบผ้าหมอมาเลย ผ้าหมอใหญ่นะ
ไปมาโต
ใช้มาหมดเลย
นั่นละเทิงหัวนั่น มาสู้
มัน
วันนี้ก็มาซุ่มกันอยู่บ้านของแม่นางอีกแล้วจ้าหนึ่งวัน
จนสีต่ำตา
เพราะว่าเราจะทำน้ำยาขนมจีนใส่บุญเดือนสามนะจ๊ะ
ฉันกินแล้ว
ประเพณีของชนเผ่าผู้ไทยเนาะทุกๆปี
เปิดประตูเรา
เปิดประตูลาวของชนเผ่าผู้ไทย นะ
ถ้าว่าได้เติมแน่นอนอันนี้
แต่สิเติมยังเขาเบิ่งซีมันแล้วเขาก็พูดแล้วว่ามันเค็มแล้วแต่สิได้เอาข้าวปุ้นผู้ยวดลง
บ่เข้มจ้ะ ไม่เอาใบกระเทียมมาตำใส่
การข่าวนำแต่อย่าเบ้า
ไม่ใช่
เอ๊ะในสวนนี่ใบสับโปรตีนนี่ ใบสับผ้ามือนี่
จาง
มันคือหมากอะไร
จางนี่เหรอ มาอันนี้นะ ลูกพีชไง
ลูกบัว
ลูกพีชไง
ทำไมมันไม่แซ่บเลย
ลูกพีช
บ่แซ่บจังได๋ข้อรอแซ่บ
เออ งอน้ำ
เปรี้ยวหวานแซ่บ ตุ้ยมาเด้อ
คือสิ
เอาสลับจานมา มะนาวก็มีค่ะบ่ได้ใส่
อย่าพามน้ำ พามน้ำ เทลงมาจ้าเทลงมาจ้าเทลงมาจ้า
สุกี้หาตับมันนี่
จุ่มหาต่ำต่ำแต่เวียงแต่เวียงต่ำแต่เศร้าพี่น้องเอ๋ย เออ มาจ้าพี่น้องกินข้าวซาน้ำกันพี่น้องจ้า
พี่หัวตัวพี่
อาหารของเรานะวันนี้อันนี้ก็คือ ตำแจ้มักเล่นพี่น้องจ้าขอตำมาขึ้นนี่อันนี้กแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ควายจ้า แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ควาย ก็ปลาแห้งฮอนดอก เออซิลหลอนหมา
งัวแต่บุญบาน
เอองัวบ่เอาก็เดี๋ยวว่าซิลหลอนหมากำลังพื้น
มัน
ตำพี่น้อง
มันไปเก็บดอกไม้เฮอบ่จ้อยแล้วเพราะว่าขาง
ล้างมือแล้วบ่
ล้างมือแล้วก็พัก
มีแต่ว่าทุกคน
เก่าหลังมือก็มาเสียใส่กลคือเก่า
เจ็ดจะโลดเฮ้ยมีแต่ว่าทุกคนบ่ล้างมือเออคอยล้างมืออยู่ให้คอยบ่ได้ทายพี่น้องเอ้ยใจเสียกว่าเด้อเลย ตำลีลอ เมียงเมียงอยู่พี่น้องเอ้ย
กูนี่ กูนะดำ
ผู้อาหารของเรานะวันนี้ตอนเช้าก็บำรุงกระเพาะไปด้วยตำนะจ๊ะมีปิ้งปลากีเฮือนฮอนดอกมาแล้วก็ซิลอดมาจ้าแล้วก็ ตำแจ่วมะเกร็นแล้วก็แกงภาพยนตร์
จางขี้
ควายใส่ขี้เหล็กนะจ๊ะเมนูของเรานะวันนี้เนาะ
มันก็คือให้ก็ขี่คอยแล้วปะ
ไปพี่น้องเอาละพาจากพี่น้องเออติดตามคลิปหน้าจากช่อง
สวัสดีจ้า
เจ๊ตุยตุยจ้า
สบายดีจ้า
สวัสดีจ้า
ฮ้อนเฮ้ย